สวัสดีครับพวกเราแม่ใบบัวโดนัทจิ๋วนะครับ วันนี้ผมฟิล์มชาญวิทย์โสนะครับ ก็มารับหน้าที่เป็นผู้โปรโมทร้านนะครับ เป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าทำรายได้ได้อย่างง่ายดายนะครับ กับ แม่ใบบัวโดนัทจิ๋วนะครับ นี้เรามาดูกันว่าโดนัทจิ๋วนี่หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีรสอะไรบ้างนะครับ ตามมาเลย นี่นะฮะ มีอยู่สิบหน้าด้วยกันนะครับ หน้าแรกก็เป็นช็อกโกแลตกับหน้างานะครับ หน้าที่สองก็จะเป็นปูอัด สามเป็นผลไม้รวมฮอทดอก ลูกเกด เอ่อ original นะครับ แล้วก็ อ่า ใบเตยมะพร้าวเผือกกล้วยหอมนะครับ ก็ เป็นยังไงนั้นนะครับ ก็ลอง test ที่ นี่ก่อนเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อย ต่อมาก็ปูอัดนะครับ อร่อยอ่ะ ทุกหน้านี่อร่อยอยู่แล้วนะครับ การันตีได้เลย เยี่ยม นะครับ